สวัสดีครับวันนี้นำอีกรุ่นหนึ่งนะครับมา รีวิวแล้วก็แจ้งราคาพิเศษให้ทุกคนได้ทราบนะครับคันนี้นะครับเป็น Ford Ranger รุ่น Wildtrak นะครับสีเงินนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ย Ford Ranger รุ่น Wildtrak สีเงินไม่ได้มีผลิตขายแล้วนะครับคันนี้ก็จะเป็นรถที่ค้างสต็อกอยู่ก็ต้องยอมรับว่าเป็นรถที่ตกรุ่นตกปีไปแล้วแต่เป็นรถใหม่นะครับที่ไม่ได้มีการใช้งานแต่อย่างใดนะครับพลาสติกก็ยังยังยังอยู่เหมือนเดิมนะครับเป็นรถใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้มีการใช้งานแต่อย่างใดนะครับแต่เนื่องจากว่าเป็นรถที่ยังค้างสต็อกอยู่นะครับเราจำเป็นต้องทำราคาพิเศษเพื่อขายผลักดันขายออกไปนะครับ รุ่นนี้นะครับเป็น Ford Ranger Wildtrak นะครับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ Bi-Turbo นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับเป็น โฟร์ wheel นั่นเองนะครับสองร้อยสิบแรงม้านะครับแรงบิดห้าร้อยนิวตันเมตรนะครับเป็นรุ่นท็อปของ Wildtrak ก็ว่าได้นะครับคันนี้นะครับ ปัจจุบันเนี่ย Wildtrak จะมีแค่ สีขาวสีดำสีเทาแล้วก็สีเหลืองนะครับปัจจุบันสีเงินไม่มีแล้วนะครับสำหรับคนที่หาสีเงินอยู่นะครับก็ดูคลิปนี้แล้วก็สนใจก็ติดต่อผมเข้ามานะครับได้เลยนะครับคันนี้นะครับเดี๋ยวผมแจ้งราคาท้ายคลิปแล้วกันนะครับคันนี้ราคาปัจจุบันที่ขายอยู่ในรุ่นนี้ยังมีขายอยู่ปัจจุบันขายอยู่ที่ ปัจจุบันนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แต่คันนี้มีส่วนลดพิเศษไม่ถึงอยู่แล้วนะครับเพราะเป็นรถที่ยังค้างสต็อกอยู่เรามาทำราคาพิเศษนะครับเดี๋ยวรอชมท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวเราไปชมสเปครอบๆคันกันครับว่าสเปคคันนี้นะครับ น่าสนใจขนาดไหนต้องบอกว่าฟังก์ชันเนี่ยจัดเต็มแน่นอนนะครับในรุ่นท็อปของ Ford Ranger เนี่ยเวลาฟังเป็นรุ่นท็อปเนี่ยฟังก์ชันมันค่อนข้างครบทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับคันนี้นะครับ ผมแจ้งอีกรอบหนึ่งนะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เป็นเทอร์โบสองตัวนะครับสองร้อยสิบแรงม้าห้าร้อยนิวตันเมตรนะครับแรงบิดห้าร้อยนิวตันเมตรนะครับมิติตัวรถนะครับโดยรอบนะครับมิติตัวรถนะครับความสูงความยาวความกว้างนะครับความสูงเนี่ยอยู่ที่ประมาณเมตรแปดเมตรแปดนะครับแล้วก็ความ ความกว้างเนี่ยอยู่ประมาณเมตรเก้านะครับส่วนความยาวของตัวรถเนี่ยก็อยู่ประมาณ ห้าจุดสามนะครับประมาณห้าเมตรสามนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูตั้งแต่ด้านหน้ากันนะครับ ด้านหน้านะครับเอกลักษณ์ของเอกลักษณ์ของ Wildtrak เนี่ยกระจังหน้านะครับก็จะเป็นสีสีดำกาไฟหรือว่าออกจะเป็นสีเทาแล้วก็ชุดนี้ก็เหมือนกันนะครับนี่ คาด สีเทาแล้วก็โลโก้ Ford ขนาดใหญ่นะครับ กันชนหน้านะครับจะเป็นสีนี้เลยไม่ว่ารถเนี่ยจะสีอะไรก็แล้วแต่กันชนหน้าของรุ่น Wildtrak เนี่ยจะเป็นสีนี้เลยนะครับสีออก สีดำสีเทานะครับ แล้วก็มีด้านล่างเนี่ยจะเป็นสีเงินนะครับอันนี้คือเอกลักษณ์ของ Wildtrak เลยนะครับ ไม่ว่ารถจะเป็นสีอะไรเนี่ยกระจังหน้าแล้วก็ชนหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับไฟหน้านะครับจะเป็นแบบ ออโต้นะครับไฟหน้าออโต้แล้วก็เป็นไฟอัจฉริยะด้วยนะครับซึ่ง รุ่นนี้นะครับจะได้เป็นไฟแบบ Matrix แอล อี ดี นะครับในรุ่นรองจากนี้นะครับ ถึงจะเป็น Wildtrak แต่เป็น Wildtrak ที่ขับสองเนี่ยจะยังไม่ได้ไฟแบบนี้นะครับเฉพาะรุ่น Wildtrak ที่เป็นระบบ โฟร์ wheel ตัวท็อปจะได้ไฟเป็นแบบ Matrix แอล อี ดี นะครับในไฟเนี่ยจะมีมอเตอร์นะครับซึ่ง ปรับหมุนตาม เลี้ยวนะครับตามพวงมาลัยได้ด้วยนะครับเป็นไฟแบบแปรผันนะครับแล้วก็ด้านล่างไฟตัดหมอกนะครับก็จะได้เป็น แอล อี ดี นะครับแล้วก็ด้านข้างด้านกรอบด้านข้างของไฟตัดหมอกนี่จะเป็นสีดำนะครับแล้วด้านหน้านะครับจะได้เซ็นเซอร์มาทั้งหมดสี่จุดนะครับ นี่ครับเซ็นเซอร์จะได้มาทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะครับรอบคันเลยนะครับ นี่ ฝากระฝากระโปรงนะครับก็จะมีเส้นสายแบบนี้นะครับด้านหน้าเนี่ยจะเห็นว่าตรงตรงนู้นจะมีกล้องนะครับกล้องหน้านะครับ ให้ด้วยนะครับ นี่ผมให้ดูรุ่น Wildtrak นะครับ เป็นไฟหน้าออโต้นะครับเป็นไฟ Matrix แอล อี ดี นะครับได้ระบบไฟ อัจฉริยะมาด้วยนะครับ ด้านข้างนะครับก็จะมี คิ้วล้อนะครับเป็นสีดำด้านแบบนี้มาจากโรงงานนะครับล้อ แม็กนะครับเป็นขนาด สิบแปด นิ้วนะครับเป็นล้อ แม็ก สีออกเทานะครับสีเทาสีเทาออกสีเทาดำนะครับ แล้วก็ตรงดุมเนี่ยก็จะมีสีดำโลโก้ของ Ford ยางเป็น Goodyear นะครับ ขนาดของยางเนี่ยสองห้าห้า หกสิบนะครับ แล้วก็ด้านข้างของรถเนี่ยก็จะมีคำว่า Bi-Turbo สำหรับเครื่องยนต์ที่เป็น สองจุดศูนย์ ที่เป็นเทอร์โบคู่เนี่ยก็จะติดด้านข้างตัวนี้เป็น Bi-Turbo นะครับ กระจกมองข้างนะครับจะเป็นสี สีนี้นะครับเขาเรียกว่าสีดำกาไฟนะครับหรือว่า ถ้าเราเห็นเนี่ยเราก็จะออกบอกว่าเหมือนคล้ายๆกับสีเทาอะครับไฟเลี้ยวจะอยู่ที่กระจกมองข้างนี่นะครับแล้วก็ด้านข้างเนี่ยจะเห็นว่ามีกล้องด้วย รุ่นนี้จะได้กล้องสามร้อยหกสิบองศามาด้วยนะครับ บันไดข้างนะครับจะเป็นสีดำนะครับแต่ว่าพิเศษตรงที่ว่าในรุ่น Wildtrak เนี่ย จะมี ตรงขอบบันไดข้างเนี่ยก็จะเป็นโครเมียมนะฮะเพิ่มความหรูหราให้รถไปอีกนะครับ มือเปิดประตูเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังเอกลักษณ์ของ Wildtrak นะครับจะได้ตัว sport bar มาจากโรงงานแบบนี้นะครับ นี่เป็นวัสดุ แข็งแรงนะครับไม่ใช่พลาสติกนะครับเป็นวัสดุแข็งแรงเลยนะครับสามารถ ยึดจับ สัมภาระที่บรรทุกด้านหลังได้นะครับนี่ฮะมี sport bar มาให้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ราวหลังคานะครับที่ยึดเจาะมาจากโรงงาน เลยนะครับแบบนี้นะครับนี่อันนี้คือเป็นเอกลักษณ์ของ Wildtrak เลยนะครับ ด้านหลังนะครับ ไฟท้ายนะครับ รุ่นนี้จะได้เป็นไฟท้าย Full แอล อี ดี เลยนะครับ ทั้งหมดจะเป็น แอล อี ดี ทั้งโคมเลยนะครับ ทุกจุดเลยนะครับนี่ แล้วก็ไฟเนี่ยดูสปอร์ตสวยงาม แล้วก็มีระบบ Blind Blind Spot มาให้ด้วยนะครับ แจ้งเตือนที่กระจก มองข้างนะครับ กันชนท้ายนะครับ เป็นสีนี่ฮะสีสีเทาเข้มแบบนี้นะฮะเซ็นเซอร์พร้อมเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับสี่จุด แล้วก็บันไดด้านข้างที่ใช้เหยียบขึ้นด้านข้างของรถนะครับ ให้มาด้วยนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ฝากระบะด้านท้ายนะครับ จะติด ตัวอักษรคลิกสีดำคำว่า Wildtrak นะครับ ส่วนตรงกลางของฝากระบะด้านท้ายจะปั๊มคำว่า Ranger นะครับ โลโก้ขนาดใหญ่ตรงกลางฝากระบะท้ายนะครับ คำว่า Ford แล้วก็มีกล้องสำหรับถอยหลังมาให้นะครับ มือเปิดฝากระบะท้ายเป็นสีดำด้านพร้อมกุญแจได้กุญแจล็อก ล็อกมาด้วย แล้วก็มีไฟไฟด้านท้ายให้ด้วยนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายจะเป็นอักษรคลิกที่เป็น สี่คูณสี่ นะครับ ฝาท้ายในรุ่นนี้จะได้ระบบ ผ่อนแรงหรือว่า Easy Lift มาให้นะครับนี่ฮะตัวเหล็กสำหรับผ่อนแรงนะครับ แล้วก็ liner liner พื้นปูกระบะด้านหลังเนี่ยเป็นของ Ford มาจากโรงงานเลยนะครับ จะเห็นว่า กระบะ liner ของ Ford รุ่น Wildtrak เนี่ยจะไม่เหมือนรุ่นอื่นก็คือว่าในจุดต่างๆของ ช่องจุดต่างๆของ liner เนี่ยมันสามารถไปใช้ ไม้ หรือวัสดุ อื่นเนี่ยที่เป็นมากั้นแบ่งการใช้งานของ liner ได้ด้วยนะครับเผื่อบางคนยังไม่ทราบจุดนี้นะ เนี่ยตรงช่องตรงนี้ครับ ช่องตรงนี้ครับบางทีในเมืองนอกเขาก็จะตัดไม้นะครับไม้ที่เป็นช่องแล้วก็วางคาดครึ่งกลางเพื่อแบ่งการทำงานแบ่งการใช้งานของ liner ด้านหลังได้นะครับหรือว่า ทำช่องแบ่งครึ่งนะครับตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ได้ไฟท้ายนะครับไฟเนี่ยจะได้ power outlet สิบสอง โวลต์มาให้หนึ่งจุดแล้วก็ตัวไฟ สองร้อยสามสิบ โวลต์ มาให้อีกหนึ่งช่องนะครับ นี่ นี่ครับ เดี๋ยวไปดูงานภายในนะครับของ Ford Ranger รุ่น Wildtrak กันนะครับ ให้ดูกุญแจก่อนนะครับ กุญแจจะเป็นแบบนี้นะครับนี่กุญแจนะครับเป็นกุญแจ ที่เป็นรุ่นนี้จะเป็นปุ่ม Start นะครับ เดี๋ยวมาไล่ดูตั้งแต่แผงด้านข้างประตูของ Ford Ranger Wildtrak นะครับนี่ฮะเอกลักษณ์ของ Wildtrak นั่นคือ ภายในสีดำตัดด้วยด้ายสีส้มนั่นเองนะครับแล้วก็ภายในเนี่ยแผงประตู รอบคันได้ไฟ Ambient Light มาด้วยนะครับ ให้ความสวยงามในห้องโดยสารนะครับแล้วก็มือเปิดเนี่ยทุกรุ่นจะเป็นแบบนี้แล้วนะครับแล้วก็ด้านตรงขอบเนี่ยจะเป็นสีเงินนะครับตรงนี้จะเป็นบุนุ่มบุนุ่มตัดด้วยด้ายสีส้มนะครับกระจกไฟฟ้านะครับ แล้วก็ปรับองศาภายในนะครับเป็นไฟฟ้าพับเก็บไฟฟ้านะครับ แล้วก็ตัวปลดล็อกประตูนะครับล็อกประตูล็อกฝาถังตรงนี้นะครับแล้วก็แผงด้านบนเนี่ยก็บุนุ่มด้วยนะครับในรุ่น Wildtrak จะถูกอัปเกรดมาให้นะครับตรงนี้จะเป็นบุนุ่มด้วยตัดด้วยสีตัดตัดด้วยด้าย สีส้มนะครับ เข้ามานะครับ ตรงคอนโซลด้านหน้านะครับนี่คอนโซลด้านหน้าพวกนี้ จะบุ นุ่มนะครับ ไปจนถึงนู่นเลยฝั่งนู้นเลยนะครับ บุนุ่มตลอดคอนโซลเลยตัดด้วยด้ายสีส้มนะครับแล้วก็ตรงกรอบช่องของแอร์นะพวกนี้จะเป็นงาน สีสีทำสีสีสีดำนะครับสีเทาดำแบบเงาแล้วก็ตัดด้วยสีดำตรงนี้ด้วยนะครับ งานก็จะได้ความหรูความสปอร์ตกว่ารุ่นอื่นนะครับแล้วก็จุด สำหรับวางแก้วรุ่นนี้จะได้มานะครับสำหรับรุ่นที่ไม่ได้มาเนี่ยตรงนี้ลองจากนี้ก็จะเป็นช่องเปล่าๆแบบนี้ช่องว่างนะครับ ก็สามารถซื้ออุปกรณ์ของ รุ่นที่มีเนี่ยไปใส่เพิ่มได้แต่รุ่น Wildtrak ให้มาเลยนะครับแบบนี้ไฟหน้าเป็นระบบออโต้นะครับแล้วก็ ปรับแสงเพิ่มแสง ที่ มาตรวัดหลังพวงมาลัยได้นะครับ ไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านขวามือนะครับปัดน้ำฝนจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับเป็นระบบออโต้นะครับปัดน้ำฝนก็เป็นออโต้พวงมาลัยหุ้มหนังนะครับตัดด้วยด้ายสีส้มเป็นเอกลักษณ์ของ Wildtrak เลยสลับเนี่ยได้สลับไปมาก็ดูสวยสปอร์ตนะครับ นี่ ระบบ multifunction ที่พวงมาลัยนะครับได้ระบบ Adaptive Cruise Control นะฮะแบบ ควบคุมความเร็วแบบเว้นระยะห่างนะครับ ได้ stop แบบถึง stop and go เลยนะ ช่วยจอดจนถึงจุดจุดนิ่งเลยนะครับแล้วก็ช่อง lane keeping ช่วยรักษาเลนนะครับแล้วก็ระบบ Cruise Control ระบบ Limit ให้มาอยู่แล้วนะครับระบบความปลอดภัยเนี่ยได้มาค่อนข้างครบถ้วนเลยทีเดียวนะครับด้านบนนะครับของ กระจก มองหลังเนี่ยเป็นแบบตัดแสงพร้อมช่อง ยู เอส บี มาให้ภายในเนี่ยจะเน้นโทนสีดำทั้งหมดนะครับสำหรับรุ่น Wildtrak นะครับไฟจะเป็น แอล อี ดี นะครับไฟหน้าเนี่ยไฟคู่หน้าจะเป็น แอล อี ดี เนี่ยจงเก็บแว่นแล้วก็ช่องนู้นก็เหมือนกันเป็น แอล อี ดี นะครับเบาะนะครับจะเป็น หนังกึ่งสังเคราะห์นะครับ หนังนะครับสังเคราะห์ตัดด้วยด้ายสีส้มเป็นเอกลักษณ์ของ Wildtrak นะครับแล้วก็ตัว เบาะเนี่ยจะปักคำว่า Wildtrak ตรงกลางเบาะเลยนะครับ ด้านหลังเนี่ยผมเอาพลาสติกออกแล้วเพื่อจะให้เห็นงานเบาะชัดเจนนะครับ เบาะเป็นไฟฟ้าคู่หน้านะครับปรับไฟฟ้านะครับแปดทิศทางส่วนตัวนี้เป็นการปรับด้านหลังก็เป็นไฟฟ้านะครับสำหรับเบาะนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูเบาะด้านหลังนะครับ นี่อันนี้ผมเอาพลาสติกออกเพื่อให้เห็นเบาะได้ชัดเจนนะครับนี่ ด้านล่างของเบาะเนี่ยสามารถจะเป็น เก็บของได้นะครับเพราะว่าจะมีเก็บของตัวขัน แม่แรงอ่าขันยางอะไหล่ให้แล้วก็ด้านหลังเนี่ยยังได้ ระบบแอร์หลังมาด้วยนะครับพร้อมช่อง เอ่อเสียบไฟสองร้อยสามสิบโวลต์หนึ่งช่องแล้วก็พอร์ต ยู เอส บี Type A และ Type C ให้อีกอย่างละ หนึ่งช่องนะครับ อันนี้จะเป็นที่ พักแขนหรือว่าที่วางแก้วนั่นเองนะครับนี่ แล้วก็รุ่นนี้นะครับจะได้จอขนาดของจอนะฮะจะเป็น สิบสองจุดหนึ่ง นะครับรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto มาให้นะครับ เกียร์นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดนะครับเป็นทั้ง ออโต้และเล่น manual บวกลบเกียร์ ได้ด้วยนะครับช่องตรงนี้นะครับจะมีช่อง ชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายมาให้นะครับแอร์เป็นแบบอัตโนมัติแยกความเย็นได้ซ้ายขวานะครับเบรกมือเป็นแบบไฟฟ้านะครับแล้วก็ รุ่นนี้จะได้การขับขี่ โหมดการขับขี่มาให้นะครับทั้งหกโหมดเลยนะครับเพราะว่าในรุ่นที่เป็นขับเคลื่อนสองล้อเนี่ยจะได้โหมดการขับขี่เพียงสี่โหมดแต่ถ้าเป็นรุ่น โฟร์ wheel จะได้โหมดการขับขี่เพิ่มมาเป็นหกโหมดด้วยกันนะครับก็ทำให้การขับขี่เนี่ยมันสะดวกมันขับ ง่ายขึ้นในสถานการณ์ต่างๆแต่ตรงเนี้ยเดี๋ยวผมค่อยเจาะคลิปโหมดการขับขี่ให้อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ ฝากระโปรงหน้านะครับเปิดด้านซ้ายฝั่งนู้นนะครับแล้วก็ตรง ฝั่งของ ด้านข้างของคนขับเนี่ยจะมีกล่องให้นะครับในรุ่นรองอย่างนี้มันไม่มีนะครับรุ่น Wildtrak จะมีกล่องด้านหน้ามาให้นะครับกล่องเก็บของด้านหน้าช่องเก็บของแล้วก็ เก๊ะลิ้นชักด้านล่างให้อีกหนึ่งจุดนะครับ นี่ แล้วก็ กล้องสามร้อยหกสิบเนี่ยจะ ขึ้นแสดงผลนะครับที่หน้าจอเลยนะครับแล้วก็รุ่นนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ การขับขี่เนี่ยก็ สะดวกสบายง่ายขึ้นนะครับ ระบบ เบรกนะครับเป็นดิสทั้งสี่ล้อเลยนะครับ รุ่นนี้จะเป็นดิสทั้งสี่ล้อเลยนะครับ แล้วก็อัปเกรดระบบโช้คเป็นแบบ monotube นะครับ อัปเกรดโช้คขึ้นไปอีกนะครับ เป็นแบบ monotube นะครับ เพราะฉะนั้นใครสนใจนะครับ รุ่นนี้นะครับ ใครที่เป็นแฟน Ford อยู่แล้วย่อมจะทราบเลยนะครับ ว่ารุ่น Wildtrak เนี่ยมันก็คือรุ่นท็อปของ Ford มายาวนานแล้วนะครับ วันนี้นะครับ Ford Ranger รุ่น Wildtrak สีเงินนะครับ เป็นรถที่ยังค้างสต็อกอยู่นะครับ มาทำราคาพิเศษนะครับ จากเดิมนะครับ ปัจจุบันขายอยู่ ล้านสามแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับ ปัจจุบันนะครับคันนี้นะครับ เฉพาะคันนี้นะครับ สีเงินตอนนี้มันเหลือแค่คันเดียวนะครับ มีส่วนลดให้ สองแสน บาทนะครับ ส่วนลดให้ สองแสน บาท สองแสน บาทเนี่ยลูกค้าจะลดจากราคารถไปเลยกรณีซื้อสดหรือซื้อไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ หรือใครที่ซื้อไฟแนนซ์เนี่ยอยากจะใช้ส่วนลด สองแสน มาเป็นเงินดาวน์ ก็ทำได้นะครับ ก็ทำได้นะครับ ส่วนลด สองแสน บาทนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ เป็นรถใหม่นะครับ ไม่มีการใช้งานแต่อย่างใดนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สนใจก็ สอบถามผมมานะครับ ทักมาทางไลน์ก็ได้นะครับ หรือว่าจะ โทรเข้ามาสอบถามหรือเข้ามาดูรถจริง ๆ ก็ได้นะครับ สีเงินเนี่ยเหลือเพียงคันเดียวนะครับ เพียงคันเดียว แต่สีอื่นเนี่ยก็ยังมีอยู่นะครับ ยังพอมีอยู่ สีส้มยังมีอยู่นะครับ สีอื่นก็ยังมีอยู่นะครับ รถที่ค้างสต็อกแล้วราคาพิเศษส่วนลดเยอะๆเนี่ยก็ยังมีอยู่ แต่ว่าคันสีเงินที่ส่วนลด สองแสนเนี่ยมีเหลือแค่คันเดียวนะ เป็นรถใหม่นะครับ ต้องต้องแจ้งลูกค้าอย่างนี้นะครับ ว่าเป็นย้ำอีกทีนะครับ เป็นรถใหม่นะครับ เป็นรถใหม่ไม่เคยใช้งานนะครับ แต่อย่างใดนะครับเพียงแต่ว่ามันเป็นรถที่ค้างสต็อกอยู่ มันอาจจะตกรุ่นตกปีไปนะครับ แต่เป็นรถใหม่ไม่เคยใช้งานจอดในที่ร่มตลอดนะครับ ลูกค้าเข้ามาดูรถจริงได้เลยนะครับ ใครสนใจทักมาสอบถามได้นะครับ สอบถามรายละเอียดของรถได้นะครับ วันนี้ผมอาจจะพูดสเปคไม่หมดนะ เนื่องจากว่าสเปคของรุ่นนี้ Wildtrak มันเยอะมากจริงๆ แล้วตอนนี้ เริ่มเย็นละแสง <laughs> เริ่มหมดแล้ว ผมกลัวว่าผมถ่ายไม่ทันนะครับ ก็เลยอาจจะจบคลิปเท่านี้นะครับ เน้นย้ำอีกทีนะครับ รุ่น Ford Ranger รุ่น Wildtrak ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ Bi-Turbo นะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อ Bi-Turbo นะครับ คันนี้นะครับส่วนลด สองแสน บาทนะครับ ใครสนใจทักมาสอบถามตามเบอร์ตามไลน์ที่ผมขึ้นให้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ